ดพี่น้องคะเผยแล้วค่ะล่าสุดนะคะ น้องชายก็คือพี่นนท์นั่นเองเนาะเป็นน้องชายแท้ๆของทางบอสนกพงศกรแสนปากดีพี่น้อง แบบโอ้โหเหมือนกับว่าเราเนาะติดตามบอสมานานก็เพิ่งจะรู้แหละวันนี้ว่าทางบอสมีน้องชายด้วย เราก็รู้แค่ว่ามีพี่ไม้เนาะอาไมายนั่นเองเนาะแล้วทีนี้ค่ะทางอ่าแม็กสุริยาพี่น้องค่ะแฟนเพจเนาะได้เอามาลงว่าเออเนี่ยพี่น้องเขารักกันดีก็คือบอกว่านนท์น้องชายแท้ของหัวหน้านกพงศกร หลายคนอาจจะไม่รู้จักน้องชายแท้ของหัวหน้านั่นเองพี่น้องคะแม่แม่บางคนไหมคะก็ว่าเออเนี่ยเพิ่งรู้เลยนะว่าน้องว่าอ่าบอสน่ะเคยอ่ามีน้องชายอะไรทำนองนี้เยอะแยะมากมายพี่น้องคะแล้วที่สำคัญใครเพิ่งรู้บ้างว่าทางบอสมีน้องสายเนาะพี่น้องมีน้องสายเนาะสามารถคอมเมนต์พูดกับเราได้ใต้คอมเมนต์ค่ะว่าใครเพิ่งรู้เหมือนกันไหมสำหรับเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะก็รู้สึกว่าเนาะก็นี่แหละความเป็นส่วนตัวของเพื่อนเพื่อนจะอยากแบบว่าอาจจะปิดบังไว้ไม่อยากเอ่อแบบว่า ไม่อยากเล่นโซเชียลและเป็นใดประมาณนี้นะคะพี่น้องอันนี้ก็คือเข้าใจในจุดจุดที่เพื่อนบอบอเปิดเผยตัวนะนะพี่น้องเนาะแล้วล่าสุดเนาะวันเกิดค่ะบอสนกพงศกรแสนปากดีอายุครบสามสิบเอ็ดปีพี่น้องมาดูรูปนี้เลยคือว่าแบบเหมือนกับว่า ทางบอสเนาะปลื้มใจปลื้มใจมากเลยว่าที่มีแบบบุคคลที่เรารักบุคคลที่เราแบบว่ายังไงล่ะรักแม่ตาได้มาอยู่มาตุ่มมาโฮมกันบุคคลที่เราคอย support เป็นศิลปินน่ะมาตุ่มมาโฮมกันภายในวันเกิดของบอสนั่นเองพี่น้องคะนี่เลยนะเป็นน้องชายของบอสนกพงศกรแสนปากดีพี่น้องคะชื่อนนท์นั่นเองนะคะอ่านี่เลยคนนี้เลยหน้าตาคล้ายกันนั่นเองพี่น้องคะอ่ะนี่เลยค่ะเยอะเยอะนะเพราะว่าเพื่อนถ่ายแล้วเพื่อนแคปมาลงให้เราได้เห็นกันเนาะอ่ะพี่น้องคะนี่เลยเนาะอันนี้เลยเปิดตัวน้องชายบอสนกพงศกรแสนปากดีนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากไปดูในรูปนี้อยากดูรูปอื่นๆอีกนะไปดูได้ที่ทางเป็นอ่าเพจค่ะพี่น้องคะเพจแม็กสุริยาแฟนเพจนั่นเองค่ะก็คือเราจะเห็นกันใน เรื่องราวนี้นั่นเองเนาะแล้วทีนี้ค่ะทางอาไมก็คือพี่ไมค์นั่นเองค่ะเพื่อนนะคะออกมาคอมเมนต์บอกว่าพี่เขาก็อยู่บ้านนี่แหละค่ะไม่ได้ไปไหนเขาไม่ค่อยชอบออกสื่อโซเชียลค่ะลูกชายคุณพ่ออืมแต่เราก็รักกันดีมากค่ะนั่นเองนะคะพี่น้องคะเออน่ารักมากเนาะเพราะว่าเราก็ได้เห็นหลากหลายมุมมองที่ทางเสียงหกว่ามีอะไรบ้างอะไรทำนองนี้นั่นเองค่ะบางคนว่าโอ้โห ดูคลิปแล้วปลื้มใจมากที่พี่กับน้องกอดกันรักกันนั่นเองเนาะก็คือวันแล้วพี่น้องคะคุณพ่อคุณแม่ก็สิยิ้มไปตามกันกับพี่ว่าลูกเนาะก็คือฮักกันแพงกันตลอดนั่นเองค่ะแล้วคอมเมนต์แฟนคลับบางคนก็บอกว่านี่ค่ะพี่น้องคะเป็นปีที่สมบูรณ์แบบพ่อจ๋าพบน้องแท้ในวันเกิด ในวันเกิดเนาะแล้วก็ลูกจ๋าพบแม่พบแม่ในวันเกิดโอ้ยไม่อยากจะคิดเลยใครก็ได้ช่วยมาชี้แจงหน่อยค่ะ เอฟ ซี ทุกคนงงอ่านี่ค่ะพี่น้องบอสนกรูปร่างหน้าตาได้พ่อห้าสิบได้แม่ห้าสิบส่วนเนาะส่วนน้องชายคล้ายพ่อไทยมากค่ะอ่านี่ค่ะพี่น้องค่ะ บางคนบอกว่า ติดตามมาหลายปีอ่าเพิ่งรู้ว่าบอสนกยังมีน้องชายอีกคนหนึ่งนึกว่ามีสองคนงงเลยแต่บ้านนี้หน้าตาดีทุกคนอ่าพี่น้องขานี่จริงจริงๆเนาะนี่แหละใช่ค่ะติดตามมาสองปีแล้วเพิ่งได้รู้ได้เห็นนี่แหละค่ะขออธิบายหน่อยค่ะจะได้ไม่งงก็คือนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะสรุปโดยรวมเลยนะคะสำหรับแม่ เอฟ ซี บางคนที่ไม่เข้าใจเนาะก็คือมีนั่นแหละพี่น้องค่ะมีน้องชายแต่ว่า ไม่ ไม่ได้เล่นโซเชียลไม่ไม่แบบโบเดมาแบบ อ่าเล่นโซเชียลดูซ้ำซ้ำมาเฮานะพี่น้องเนาะในการที่ว่าเพิ่นได้ออกมาเปิดเผยตัวตนน่ะพี่น้องนั่นเองแล้วก็การที่ว่ารักกันดีไหมรักกันดีแล้วก็อยู่บ้านตลอดนั่นเองเนาะในการเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะแกว่าแค่ว่าแบบว่าไม่ได้เล่นโซเชียลแฟนคลับเลยไม่ได้รู้กันในมุมมองนี้แล้วก็ทางบอสนกทางพี่ไมค์หรืออะไรก็ตามแต่เพื่อนไม่ได้อัพลงให้เราได้เห็นกันนั่นเองค่ะอ่าพี่น้องค่ะเนี่ยบางคนว่าไม่รู้ว่ามีน้องอีกคนนึกว่ามีแค่สองคนกับอามายก็ดีใจค่ะกับพ่อจ๋าเนาะที่น้องชายมาหาในวันเกิดนั่นเองค่ะอืมไม่เคยเห็นเลยจ้ามีแต่อามายเพิ่งเห็นนะคะเหมือนพี่จ๋าน้องจ๋ามีน้องชายอีกคนหนึ่งคงไม่ได้อยู่ด้วยกันวันนี้มาหาพี่ชายคงดีใจนะคะแบบว่าแบบ แยกกันอยู่ประมาณนี้บอกแล้วก็เลยมาหาพี่ชายประมาณนี้ค่ะแบบเซอร์ไพรส์เนาะเป็นมุมที่น่ารักค่ะอือหือ ไม่รู้จักรู้จักแต่อามายว่ามีพี่น้องสองคนหล่อเหมือนกันเลยค่ะอาจจะพ่อเดียวกันแต่ว่าคนละแม่อ่านี่ก็เป็นไปได้นั่นเองค่ะคิดว่ามีพี่น้องสองคนค่ะติดตามมาหลายปีมากคิดว่ามีน้องไมค์คนเดียวอ่าโอ้โหแฟนคลับหลายคนว่า พึ่งพี่น้องคะพึ่งรู้วันนี้เนาะที่ทางบอสมีน้องชายนั่นเองเนาะเพิ่งรู้วันนี้ค่ะมีน้องชายเหมือนพ่อไทยทั้งคู่เลยอ่าพี่น้องคะน้องเขาอยู่ไหนคะเพิ่งมาเห็นเป็นลูกพ่อแม่เดียวกันเหรอคะเห็นว่าต่างพ่อแม่อันนี้อ๋อ พี่น้องคะซ้อมพ่อคิดว่าน่าจะเป็น อ่าคุณพ่อเนาะคุณพ่อเดียวกันแต่จะเป็นคนละแม่อันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้นะคะนี่เราแค่คาดการณ์เฉยๆเนาะให้แฟนคลับได้รู้ได้เห็นกันในมุมมองนี้บางคนนะคะบอกว่าอุ้ยหน้าเหมือนบ่าวดนเลยนะน้องนนท์เนี่ยอ่าพี่น้องอยากให้ทุกคนไปดูเนาะเนี่ยค่ะพี่น้องคะมีหลายรูปมากๆเลยค่ะที่ทาง อ่าน้องชายมาเซอร์ไพรส์พี่จนน้ำตาไหลพี่น้องคะเบิ้งที่หลังเออเป็นอะไรที่เราแบบไม่คาดคิดมากๆเลยเนาะสำหรับเรื่องราวทุกเรื่องราวนั่นเองค่ะพี่น้องถือว่าดีมากเลยทุกเรื่องราวที่เราได้เห็นกันในเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะสำหรับงานวันเกิดของทางบอสนกพงศกรแสนปากดีนั่นเองค่ะถือว่าเป็นเรื่องราวที่ ดีเป็นเรื่องราวที่เซอร์ไพรส์เนาะที่ว่าเออมีหลายหลากหลายหลากหลายอย่างมากๆเลยสำหรับทางบอสนกพงศกรพี่น้องค่ะแล้วนะคะ เรานะคะขอไปดูสำหรับเพจบ้างนะคะ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรอ่าว่าตอนนี้เนาะมีอะไรยังไงเคลื่อนไหวบ้าง เพราะว่าตอนนี้นะคะกำลังจะเป็นการตั้งเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งล่ำเรืองล่ำคณะใหญ่ๆสำหรับเสียงหกอยู่ที่บ้านค้อตำบลค้อใหญ่นั่นเองเนาะใครอยู่ใกล้ อย่าลืมไปดูกันนะคะพี่น้องคะเมื่อแรกนี้นั่นเองนะพี่น้อง นี่เลยก็คือเป็นการที่แบบว่า ฉลอง ฉลองหอระฆังเสียงหกคืนนี้อยู่ที่วัดโนนสว่างสามัคคี บ้านค้อดอนแคนตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี เรียนเชิญพี่น้องนะคะ สุผู้สุหมองอ่าสุหมองสุบอนเออ มามวนซืนกับลูกหลานหมอลำเสียงของนกพงศกร ชมฟรีสอดแจงพี่น้องอ่าลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น เรื่องเมยาลับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยเออพี่น้องขาเนาะแล้วก็ถ้าใครไม่ได้ไปดู ก็สามารถซื้อกลุ่มปิดไปได้ก็คือเป็นกลุ่มปิดเนาะเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนั่นเองค่ะพี่น้องขาเนาะอยู่ที่วัดโนนสว่างสามัคคีนั่นเองค่ะอยู่ที่บ้านบอสเนาะเนี่ยค่ะพี่น้องขาเยอะแยะมากมายแล้วก็เมื่อวาน เมื่อวานที่ผ่านมาเป็นคอนเสิร์ตรามนูนเนาะแล้วก็ทางเนทพรอำนาจค่ะวันนี้คือเป็นทางวงคณะหมอรำเสียงหกนกพงศกรนั่นเองค่ะอ่าพี่น้องค่ะสองวันสองวันซ้อนเลยเนาะสำหรับบุญใหญ่ของเฮาในมือนี้นั่นเองค่ะอ่านี่เลยไผอยู่ไกลก็อย่าลืมพี่น้องคะถ่ายให้มันขับทางกลุ่มได้ดูบ้างเนาะถ้าใครได้ไปดูหรือว่าใครไม่ได้ไปดูในไลฟ์สดก็สามารถแคปให้เราได้เห็นกันบ้างเพราะว่าโอ้โหพี่น้องคะยุ่งมากๆเลยทุกเรื่องราวนั่นเองค่ะถ้ามีโอกาสอยากไปดูหนาหาเลยก็เป็นได้นะคะพี่น้องคะพี่น้องคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ